วันนี้จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่คุณอาจจะได้เจอในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ในภาษาสวีเดน ก็คือคำว่า Nyårslöfte หรือบางทีเราอาจจะเจอเขาเขียนว่า Nyårslöften ซึ่งอันนี้แปลว่าการตั้งปณิธานในช่วงปีใหม่ ปณิธานคืออะไรมาแปลไทยเป็นไทย ปณิธานก็คือการตั้งความปรารถนาไว้แล้วเราตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้ได้ตามสิ่งที่เราปรารถนานะคะ อันนี้ก็เช่นว่าเราตั้งปณิธานให้กับตัวเองนะคะว่าเราอยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราให้ดีขึ้น เช่นอาจจะบอกว่าที่เราเคยกินขนมหวานหรือน้ำอัดลมเยอะๆ ปีใหม่เนี้ยฉันจะเลิกกินน้ำอัดลม เห็นไหมคะ เป็นการตั้งใจว่าเราปรารถนาว่าเราจะเลิกกินน้ำอัดลม หรือว่าฉันตั้งใจว่าฉันจะลดน้ำหนัก นี่ก็คือการเป็น ตั้งปณิธานหรือ löfte ได้นะคะ เวลาที่เราต้องการจะทำมัน เราก็จะทำมันไปแบบนั้นนะทีนี้เราก็มีโอกาสที่เราจะหลุดมันได้ ก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ตั้งปณิธานไว้ว่าจะทำอย่างนี้ เขาก็ทำได้จนจบปีได้เลยนะคะ แต่บางคนบอกว่าฉันเปลี่ยนไปตั้งเป้าหมายดีกว่า แล้วเป้าหมายภาษาสวีเดนคืออะไร เป้าหมายภาษาสวีเดนก็คือคำว่า ett mål แปลว่าเป้าหมาย แปลว่าการที่เราจะตั้งเป้าหมายให้เราเห็นว่า ปี 2024 นี้เราอยากเห็นตัวเองเป็นยังไง เป้าหมายในปี 2024 เช่นบางคนบอกว่าเป้าหมาย 2024 ฉันจะทำงานเก็บเงินเพื่อฉันจะปลดหนี้สินที่มีทั้งหมดให้หมดไปภายใน 2024 หรือเป้าหมาย 2024 ฉันจะซื้อรถยนต์ 1 คันด้วยเงินสดอะไรประมาณนี้นะคะ เป้าหมายถ้าเราตั้งให้ชัดเจน มันก็จะทำให้เรามองทิศทางออกว่าเราอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นอย่างไงนะคะ ทีนี้คำว่าตั้งเป้าหมาย หรือการตั้งปณิธานนะคะ ก็คือเราจะใช้คำว่า sätta ได้เลยค่ะ sätta mål sätta löfte หรือเป็น sätta nyårslöfte สามารถใช้ได้ถ้าคุณเข้าใจความหมาย 2 คำนี้แล้วก็ช่วยเขียนว่าเข้าใจให้ครูบีทราบใต้โพสต์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมาย หรือคุณจะตั้งปณิธานยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณทำให้สำเร็จนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามเพจครูบี่บีบี in Sweden ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ